สนับสนุนโดย LH Bank Flexi Invest Link ประกันชีวิตควบการลงทุน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สนใจโทร หนึ่งสามสองเจ็ด
ทุกวันจันทร์ที่รายการเศรษฐกิจ Insight ครับเรามีนัดมาฟังคำแนะนำจากทาง LH Bank Advisory นะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์กับการปรับพอร์ตการลงทุนของคุณผู้ชมครับ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปีนะครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเช้าวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมนี้และตอนนี้ดูเหมือนว่าหุ้นกลุ่มสุขภาพหรือว่า Healthcare ดูจะโดดเด่นพอสมควรในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาภาพรวมเป็นยังไงไปติดตามกับคุณทวีรัตน์กันครับ
กลับมาติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราพูดถึงหุ้นในกลุ่ม Healthcare ก็คือหุ้นเกี่ยวกับสุขภาพที่สหรัฐอเมริกาในรอบหนึ่งเดือนนี้ถือว่าทำผลตอบแทนได้น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะไล่เรียงผู้ชมได้ตามกันไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยที่สหรัฐมีตัวเลขอะไรน่าสนใจกันบ้าง แต่ถ้าพูดถึงหุ้นกลุ่ม Healthcare จริงๆเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะยานะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Healthcare เนี่ยมีอยู่หลายอย่างด้วยกัน เดี๋ยวไล่เรียงกันไปค่ะหนึ่งก็คือธุรกิจเกี่ยวกับ Pharmaceutical นะคะ ก็คือธุรกิจยานะคะ พวกผลิตยาจำหน่ายยา ต่อมาค่ะเรียกว่า Biotechnology นะคะ เป็นการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ พวกพืช จี เอ็ม โอ ทั้งหลายนะคะ Bio ก็พวกชีวะต่างๆนะ เทคโนโลยีเหล่านี้ก็มาอยู่ในกลุ่มของเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการเปลี่ยนโครโมโซมต่างๆ เรื่องที่สามค่ะก็จะเป็นในกลุ่มของ Healthcare Equipment and Suppliers นะคะ ก็เป็นพวกอุปกรณ์นะคะ พวกเครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ ก็อยู่ในหมวดนี้เหมือนกัน ส่วนข้อที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจ Healthcare Provider โรงพยาบาลเอกชนค่ะ ที่เป็นผู้ให้กับบริการกับคนไข้ต่างๆ และสุดท้ายที่เกี่ยวข้องเลยก็คือ ประกันสุขภาพนะคะ หรือที่เรียกว่า Healthcare Insurance ก็เป็นบริการค่ารักษาพยาบาลที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ถ้าไปเทียบกับ ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยสวัสดิการของเขาเนี่ยอาจจะดูน้อยกว่าค่ารักษาพยาบาลของเขาเนี่ยนะคะแพงหลายคนไปแล้วบอกว่าแพงจริงๆนะการมีประกันสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะที่สหรัฐอเมริกา นี่คือเราพูดถึงเรื่องของ สุขภาพนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันก่อน แต่ถ้าเราไล่เรียงกันก่อนว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปที่กราฟิกแรกกันก่อนค่ะพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขนะคะ เฟดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเขามีการกระตุ้นเศรษฐกิจมากมายค่ะมีการอัดฉีดหลายคนกังวลใจว่าเอ๊ะเขาจะถอนมาตรการก่อนเวลา ที่เขาหลายคนอยากจะเห็นหรือเปล่านะคะก็มีการประกาศเลยมาหนึ่งตัวเลขหนึ่งสิ่งที่เขาดูก็คือตัวเลขการจ้างงานค่ะเมื่อวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกามีการตัวเลขประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะตรงด้านเขาท้ายๆด้านขวามือเนี่ยจริงๆคาดการณ์ว่าจะเห็นสักประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ตำแหน่งที่มีการจ้างงานปรากฏว่าออกมาดีกว่าคาดไปถึง เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน ตำแหน่งด้วยกันนะคะนี่คือตัวเลขการจ้างงานที่ดีกว่าคาดแล้วตัวเลขการว่างงานที่อยู่ด้านล่างล่ะเป็นยังไงปรากฏว่าคนก็ว่างงานน้อยลงค่ะคุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าคนจะว่างงานสักประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ออกมาเนี่ยว่างงานเหลือแค่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะคะในช่วงมิถุนายนนี่คือตัวเลขกรกฎาคมนะคะว่างงาน ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มิถุนายนนี้เขาว่างงาน ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าเดือนก่อนและดีกว่าคาดเป็นสองตัวเลขที่หลายคนบอกอ้าตัวเลขดีแบบนี้เนี่ย แล้วสหรัฐ ทางการของเขาเนี่ยจะถอน คิว อี หรือลดมาตรการ คิว อี เร็วกว่ากำหนดเดิมที่หลายคนอยากจะเห็นหรือเปล่าไปดูกราฟิกถัดไปค่ะพอตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆดีขึ้นมันสะท้อนออกมาจากอะไรเป็น dollar index ของสหรัฐอเมริกานะคะไปดูกราฟิกถัดไปนะคะ dollar index ของสหรัฐเนี่ยหมายถึงว่าความไปดูค่าเงินของสหรัฐเมื่อไหร่ก็ตามที่สหรัฐเนี่ยมีข้อมูลเศรษฐกิจออกมาดีนะคะตัว dollar index หรือค่าเงินสหรัฐเนี่ยจะดีขึ้นปรับตัวดีขึ้นก็ดีตัวอยู่สักประมาณ เก้าสิบสองจุดเก้า นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูกราฟิกถัดไปนิดนึงนะคะเป็น bond yield สหรัฐนะคะกับทางด้านของตัว dollar index dollar index เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาพอปรับตัวขึ้นมาปุ๊บตัว bond yield ก็ปรับตัวดีดตัวขึ้นมาเหมือนกันนะคะ bond yield ประเภทสิบปีคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมันจะดีดตัวขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ช่วงนี้เราเราตามดูกันอยู่พอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว dollar index ดีดตัวตัว bond yield ก็จะดีดตัวขึ้นมาจากที่เรียกสักประมาณ หนึ่งจุดสอง ดีดตัวขึ้นมาใกล้ๆประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะนั่นคือข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลที่เราต้องตามดูกันนะคะเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจดีมากๆเราเคยได้ยินกันแล้วนะคะว่าตลาดกลัวข่าวดีใช่ไหมคะไปดูกันต่อค่ะนะคะอีกหนึ่งตัวเลขเป็นตัวเลขที่เขาประกาศตำแหน่งงานเปิดใหม่นะคะจาก Joyce ค่ะหรือ Joyce Job Opening ประจำเดือนมิถุนายนนะคะตัวเลขนี้เป็นการเปิดตัวการจ้างงานนะคะมิถุนายนจ้างงานเปิดใหม่ตัวเลขค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวค่ะสูงกว่าที่คาดการณ์กันไว้เขาคาดการณ์กันว่าจะเห็นสักประมาณ เก้าจุดสองแปด ล้านตำแหน่งแต่ออกมาจริงๆเนี่ยได้ถึง สิบจุดศูนย์เจ็ด ล้านตำแหน่งด้วยกันนะคะก็แสดงเห็นถึงความต้องการแรงงานในระดับสูงซึ่งก่อนในนี้ประมาณช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะการ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะตัวเดลต้าเนี่ยที่มันระบาดในสหรัฐเนี่ยนะคะก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาเริ่มกังวลใจช่วงนั้นแหละพอการเศรษฐกิจมาดูชะงักงานดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบจากสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย bond yield มันปรับตัวลง ลงไปนะคะสักประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอมีข่าวดีมันก็จะดีดตัวขึ้นมานะคะทีนี้เนี่ยการที่ตัวเลขออกมาดีแบบนี้เนี่ยนะคะเขาก็เลยต้องรอดูกันต่อค่ะว่าเฟดจะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าในการประชุมที่แจ็คสันโฮลปลายเดือนสิงหาคมนี้หรือไม่ก็การประชุมเฟดในเดือนกันยายนนะคะ อ่ะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าไปดูนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อของสหรัฐอเมริกาค่ะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยดีดตัวปรับเพิ่มขึ้นมานะคะสักประมาณ หนึ่งแสน รายต่อวันแม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นค่ะคุณผู้ชมแต่นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือผู้เสียชีวิตในกราฟไม่ได้ขึ้นสูงตามแปลว่าอะไรหลายคนตีความกันว่าเขากระจายวัคซีนได้ดีแม้ว่าจะมีคนติดเชื้อมากขึ้นแต่ลดการตายการเสียชีวิตได้นะคะและสุดท้ายค่ะ ในภาพสุดท้ายเราจะพาคุณผู้ชมไปดูผลตอบแทนนะคะอัตรา หุ้นนะคะหุ้นของกลุ่ม Healthcare ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนักวิเคราะห์ก็ไปเก็บข้อมูลกันมาปรากฏว่าหุ้นกลุ่ม Healthcare เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหุ้นกลุ่ม Defensive หรือหุ้นทนทานหุ้นปลอดภัยนะคะไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนี่ยจะไม่หวือหวาไม่ผันผวนมากเขาก็จะมั่นคงของเขาอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะคะปรากฏว่าให้ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะดีค่ะหุ้นกลุ่ม ยู เอส Healthcare เนี่ยได้ผลตอบแทนอยู่ที่สักประมาณ สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดือนที่ผ่านมาขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของอเมริกาเนี่ยอยู่สักประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่านั้นเองแล้วก็หุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีของอเมริกานะคะอันนี้ได้น้อยหน่อยค่ะอยู่สักประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันดังนั้นที่เราเราไล่เรียงคุณผู้ชมได้ตามมาทั้งหมดเนี่ยนะคะจะได้เห็นภาพชัดว่าตอนนี้ที่อเมริกาเนี่ยมีภาพตัวเลขเศรษฐกิจเป็นยังไงบอนด์ยิลด์เป็นยังไงแล้วก็ตัวเลขหุ้นกลุ่ม Healthcare เป็นยังไงกันบ้างแต่ว่าถ้าจะฟังคำแนะนำการลงทุนนี่ตอนนี้รออยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
ไปพูดคุยกับทางผู้บริหารของทาง LH Bank นะครับคุณผู้ชมครับคุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยผู้อำนวยการสำนักที่ปรึกษาทางการเงินจาก LH Bank อยู่ในสายกับรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับสวัสดีครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณเพิ่มศักดิ์ครับเอาภาพรวมของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาสิบปีก่อนนะครับช่วงที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาปัจจัยมันมาจากอะไรครับ
ครับผมก็ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีของสหรัฐเนี่ยหรือที่เราเรียกกันสั้นๆนะครับว่าบอนด์ยิลด์สิบปีนะครับได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับจากที่ระดับที่เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับมาอยู่ที่ระดับเหนือ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อยู่พักหนึ่งนะครับล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีปรับลดลงมาที่ระดับ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยออกมาไม่ดีนักนะครับจากการแพร่ระบาดระลอกใหม่และสินราคาสินค้าเนี่ยที่มันถีบตัวสูงขึ้นครับแต่ว่าทิศทางเนี่ยมันอยู่ในทิศทางที่แบบเป็นแนวโน้มเป็นขาขึ้นละนะครับปัจจัยหลักที่ทำให้บอนด์ยิลด์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาแข็งแกร่งนะครับโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือที่เราเรียกกันว่า non farm payroll เนี่ยประจำเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นตัวเลขของตลาดแรงงานที่นักลงทุนเนี่ยให้ความสำคัญมากที่สุด ออกมาดีกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างมากนะฮะที่หนึ่ง เอ่อ เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน ตำแหน่งนะครับดีกว่าที่คาดไว้ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่งนะครับแล้วก็ยังส่งผลให้ตัวเลขการว่างงานของสหรัฐเนี่ยปรับลดลงมาที่ระดับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่เดือนมิถุนายนเนี่ยที่อยู่ที่ระดับ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขการจ้างงานที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับมันส่งผลให้ตัวเลขของตลาดแรงงานเนี่ย มันยังติดลบอยู่นะครับประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านตำแหน่งเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งเป็นช่วงก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดในระดับ pandemic ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับจนถึงสิ้นปีเนี่ยซึ่งรวมเดือนสิงหาคมด้วยนะครับก็จะเหลือเวลาประมาณสักห้าเดือน ในเดือนกันยายนที่กำลังจะถึงนี้นะฮะเช็คช่วยเหลือจากทางภาครัฐเนี่ยก็จะหมดลงแล้วนะครับเชื่อว่าจะมีประชาชนเนี่ยเข้ามาในตลาดแรงงานมากขึ้น ถ้าเรามองแบบ conservative หน่อยเนี่ยโดยคาดว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก เจ็ดแสน ตำแหน่งต่อเดือนเนี่ยก็จะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก สามจุดห้า ล้านตำแหน่งในช่วงสิ้นปีซึ่งจะทำให้ตัวเลขของตลาดแรงงานเนี่ยเหลือติดลบเพียง หนึ่งจุดเก้า ล้านตำแหน่งเท่านั้นเมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาด ดังนั้นนะครับตลาดจึงคาดว่าเฟดเนี่ยคงจะต้องออกออกมาส่งสัญญาณลดการอัดฉีดสภาพคล่องหรือว่า คิว อี เนี่ยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วนะฮะอาจจะเป็นช่วงการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในเดือนกันยายนนี้นะครับหรืออย่างช้าที่สุดเนี่ยก็คือช่วงการประชุมเดือนธันวาคมเราเริ่มการลดการอัดฉีดสภาพคล่องในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยคาดว่าการส่งสัญญาณในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่สุด ด้วยตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะครับโดยเฉพาะตัวเลขตลาดแรงงานที่ดีขึ้นต่อเนื่องปัจจัยนี้เนี่ยมันเลยส่งผลให้บอนด์ยิลด์นะครับฟื้นตัวขึ้นได้ดีในช่วงที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ อย่างที่บอกกันไปว่า bond yield เนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างที่จะดีในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ถ้าเราไปดูหุ้นนะคะ ในแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทคโนโลยี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยผลตอบแทนก็ดูจะน้อยกว่ากลุ่ม Healthcare Healthcare เนี่ยดูจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนะคะ ในช่วงนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอยากจะให้เล่นยังไงอธิบายให้เห็นภาพหน่อยค่ะ
ครับก็ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับหุ้นในกลุ่ม Healthcare เนี่ยถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างเด่นนะครับเมื่อเทียบกับกับพวกหุ้นในกลุ่ม New Economy อื่นๆนะครับอย่างพวกกลุ่มเทคโนโลยีสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับโดยมีปัจจัยต่างๆดังนี้นะครับปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยหุ้นในกลุ่ม Healthcare นะครับนอกจากจะเป็นหุ้นในกลุ่มที่เติบโตได้ดีแล้วเนี่ยยังถือเป็นหุ้นในกลุ่มเชิงรับหรือว่า Defensive อีกด้วยครับเนื่องจากมีความต้องการที่สม่ำเสมอนะฮะเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยสี่อยู่แล้ว ปัจจัยที่สองนะครับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีการแพร่ระบาดที่รุนแรงมากขึ้นในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทำให้ในสหรัฐเนี่ยเริ่มมีแนวคิดที่จะมีการให้ประชาชนนะครับต้องฉีดวัคซีนถึงสามโดสเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและจะต้องฉีดซ้ำทุกปีทุกปีปีละหนึ่งโดสด้วยนอกจากนี้เนี่ยทางกรมควบคุมโรคของสหรัฐนะครับเดิมเนี่ยเขาได้ตั้งเป้า ภูมิคุ้มกันหมู่ไว้ที่ระดับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศที่ฉีดวัคซีนครบสองโดสนะครับจะต้องมีการปรับบาร์นะฮะขึ้นมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยสามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วและเป็นวงกว้างนะครับ ปัจจัยสุดท้ายนะครับมันเป็นปัจจัยที่ต่อเนื่องมาจากปัจจัยที่สองเนี่ยปัจจัยเนี่ยมันจะส่งผลให้เห็นว่าความต้องการวัคซีนเนี่ยโควิด สิบเก้า นะครับที่เดิมเนี่ยมันก็สูงมากอยู่แล้วเนี่ยจะสูงขึ้นไปอีกหุ้นผู้ผลิตและคิดค้นวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยจึงปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้อย่างโดดเด่นมากในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถึงแม้ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการปรับฐานลงมาบ้างก็ตามนะครับโดยหุ้นอย่างไฟเซอร์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ BioNTech เนี่ยบวกขึ้นมา เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Moderna เนี่ยบวกขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Novavax นะครับบวกขึ้นมา สี่สิบสี่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้โดดเด่นมากด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจึงส่งผลให้หุ้นในกลุ่ม Healthcare นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างเด่นครับ
ฟังแนวโน้มที่คุณเพิ่มศักดิ์พูดมาก็น่าสนใจนะครับสำหรับกลุ่มธุรกิจเพื่อสุขภาพ และทีนี้ถ้าคุณผู้ชมรายการเศรษฐกิจ Insight อยากจะเข้าไปลงทุนในกองทุน Healthcare บ้างมีคำแนะนำยังไงครับ
ครับก่อนอื่นนะครับผมอยากจะแนะนำนักลงทุนสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับกองทุนหุ้น Healthcare นะครับเนื่องจากการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมเดียวเลยนะครับถึงแม้จะมีการกระจายการลงทุนไปในสหรัฐยุโรปและเอเชียก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยกองทุน Healthcare เนี่ยจึงมีความเสี่ยงอยู่ในระดับเจ็ดนะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยกองทุน Healthcare ก็ยังมีความแตกต่างกันอีกด้วยนะครับโดยบางกองทุนเนี่ยอาจจะมีการกระจายการลงทุนไปในอุตสาหกรรมย่อยเช่นผู้ผลิตยานะครับไบโอเทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์และก็บริษัทที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเช่นบริษัทประกันชีวิตและโรงพยาบาลด้วยในสัดส่วนที่แบบอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ในบางกองทุนเนี่ยมันอาจจะมีการกระจายการลงทุนในอุตสาหกรรมย่อยไม่มากนักนะครับโดยบางกองทุนเนี่ยอาจจะมุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรมย่อยอย่างพวกไบโอเทคโนโลยีเป็นหลักเลยนะครับโดยกลุ่มนี้เนี่ยมันมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูงกว่าผู้ผลิตยาและเครื่องมือแพทย์ค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยถึงแม้กองทุนจะมีความเสี่ยงที่ระดับเจ็ดเท่ากันแต่ความผันผวนของราคากองทุนเนี่ยอาจจะต่างกันพอสมควรดังนั้นเนี่ยก่อนลงทุนนะครับจะต้องถามผู้ให้คำแนะนำก่อนเลยว่ากองทุน Healthcare ที่สนใจเนี่ยเป็นกองทุนที่เน้นในอุตสาหกรรมย่อยแบบไหนเพื่อที่จะได้ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดสำหรับคำแนะนำด้านการลงทุนในกองทุน Healthcare สำหรับผู้ที่ลงทุนอยู่แล้วนะครับผมแนะนำให้สามารถถือลงทุนต่อไปได้เนื่องจากความต้องการในสินค้าและบริการด้าน Healthcare เนี่ยมันยังมีอยู่สูงแล้วก็ในภาวะที่ตลาดมีความผันผวนมากขึ้นกลุ่ม Healthcare ก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเชิงรับนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนในช่วงเวลา สามถึงหก เดือนต่อจากนี้นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีกองทุน Healthcare นะครับแล้วก็มีแผนที่จะเข้าลงทุนเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กลุ่ม Healthcare เริ่มมีการปรับฐานลงมาบ้างแล้วนะครับเนื่องจากว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ถือเป็นจังหวะที่ดีในการทยอยเข้าลงทุนได้ครับ
ได้ครับช่วงนี้ขอบคุณคุณเพิ่มศักดิ์นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณเพิ่มศักดิ์ จักร์มงคลชัยจาก LH Bank นะครับก็ชี้ให้เห็นว่าตัวเลขการจ้างงานที่ดีขึ้นในสหรัฐอเมริกาน่าจะส่งผลให้บอนด์ยิลด์ดูดีขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันครับกองทุนที่ไปลงทุนในกลุ่มธุรกิจสุขภาพหรือว่า Healthcare แม้จะอยู่ในระดับความเสี่ยงสูงแต่แนวโน้มธุรกิจนี้ยังดีและถือต่อไปได้ครับคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจจะลงทุนนะคะเดี๋ยวนี้โลกเราง่ายมากค่ะ เพียงแค่ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ กับแอปพลิเคชัน LH Bank M Choice ค่ะมีความทันสมัยใช้งานง่ายนะคะ คุณผู้ชมสามารถซื้อขายสลับเปลี่ยนกองทุนรวมได้จาก สิบสอง บลจชั้นนำด้วยกัน รวมถึงมีการเพิ่มช่องทางค่ะในการอัปเดตเทรนด์การลงทุนนะคะเรียกได้ว่าสุด Exclusive ค่ะในช่องทาง Facebook Group จับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory นะคะ โดยสามารถปรึกษาพูดคุยรับข่าวสารจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนค่ะคุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้นะคะที่ Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory แล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มนะคะคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะที่หน้า Facebook Fanpage ของทางธนาคารค่ะ
แล้วเราจะกลับมาพบกับคำแนะนำจาก LH Bank ทุกวันจันทร์แบบนี้กับรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจจาก อี อี ซี กันต่อครับ